สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม ในทุกคลิปของ YouTube จะลงรายละเอียดร้านค้าไว้ คุณลูกค้าสามารถคลิกเพื่อชมเงื่อนไขการสั่งซื้อ ช่องทางในการเข้า Facebook และเบอร์โทรศัพท์ค่ะ เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ สินค้าชิ้นแรกแหวนหยกพม่าล้อมเพชร เรือนทอง 18K หนัก 12.45 กรัม ประดับเพชรมาคี 6 เม็ด เพชรกลมและเพชรเหลี่ยมแชปเปอร์รวม 2.16 กะรัต หยกพม่า Type A พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาด 1.8 คูณ 2.6 เซน แหวนเบอร์ 54 ราคา 75,000 บาท เป็นงานหน้าใหญ่ที่ได้ทั้งเพชรแฟนซีและเพชรกลมประดับร่วมกันค่ะ เพชรมาคีเม็ดใหญ่ 6 เม็ด และนำเพชรเหลี่ยมแชปเปอร์ประดับร่วมกับเพชรกลม เพชรขาวสวยเล่นไฟและหยกพม่ามาแบบเม็ดใหญ่เนื้ออวบอูมสีสม่ำเสมอค่ะ ตัวเรือนมาแบบทองหนักๆ 12 กรัมกว่า สำหรับท่านที่ชื่นชอบอัญมณีสีเขียว หยกใส่แล้วดูภูมิฐานดีค่ะ กำไลอักษร H เรือนทอง 9K หนัก 8 กรัม ประดับเพชร 102 เม็ดรวม 1.02 กะรัต อักษร H ขนาดกว้าง 3.4 คูณสูง 2.2 เซน กำไลทรงเกือกม้า ทรงวงรีเส้นผ่าศูนย์กลางด้านข้าง 6 เซน ราคา 25,000 บาท เป็นกำไลที่ใส่ง่ายค่ะ ทรงเกือกม้าแค่สไลด์ข้อมือด้านข้างเข้า ก็จะใส่กำไลได้แล้วนะคะ เป็นงานที่ทำออกมาสไตล์แบรนด์เนมค่ะ นาฬิกาโมวาโด แบรนด์ดังสัญชาติสวิส เรือนทอง 18K หน้าปัดมีวันที่ ระบบไขลาน หน้าเขียนขึ้นมาใหม่ มาพร้อมสายหนังวัวสีน้ำเงินตัดมาใหม่ บัคเคิลหูเข็มขัดเปลี่ยนมาใหม่ สภาพสวยน่าใช้ ราคา 53,500 บาท ต่างหูเพชรตุ้งติ้งใส่ได้ 2 แบบ เรือนทอง 18K หนัก 11.26 กรัม ประดับเพชร 2 เม็ด 70 ตังค์ 2 เม็ด 40 ตังค์ และบริวารอีก 152 เม็ด 4 กะรัต ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 5.10 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 1.7 คูณสูง 3.7 เซน ราคา 135,000 บาท งานชิ้นนี้สามารถใส่แบบถอดตุ้งติ้งออกก็ดูเรียบหรู หรือใส่ตุ้งติ้งด้วยก็ทำให้ชิ้นงานดูสวยหวานและดูเด่นสะดุดตาค่ะ เป็นชิ้นงานขนาดใหญ่ที่ได้เพชรเม็ดใหญ่ขนาด 35 ตังและ 20 ตัง เพชรขาวกริบทั้งหมดค่ะ สร้อยคอเขียวส่องประดับเพชร เรือนปาหะหนัก 9.09 กรัม ประดับเพชรรวม 0.17 กะรัต เขียวส่องสยามสี yellowish green พร้อมใบเซอร์ ช่วงจี้สูง 3 เซน ยาว 7 เซน สายยาว 18.5 นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา 12,000 บาท เป็นสร้อยคอโบราณที่ได้เขียวส่องสีเขียวอมเหลือง setting มาแบบช่วงจี้ใหญ่ พลอยสีสวยไม่ซ้ำใครและพลอยเล่นไฟวิบวับค่ะ สร้อยสามารถสั่งตัดสั้นได้ค่ะ ชิ้นสุดท้าย แหวนมุกดำบ่าเพชร เรือนทอง 18K หนัก 5.24 กรัม ประดับบ่าเพชร 1 ตัง 4 เม็ดและ 2 ตัง 2 เม็ด ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 8 ตัง มุกดำขนาด 11 มิล พร้อมใบเซอร์ แหวนเบอร์ 54 ราคา 15,500 บาท เป็นงาน setting เรียบๆที่ได้มุกเม็ดใหญ่ขนาด 11 มิล มุกมีความมันวาวดีและมีตำหนิรอยบุ๋มตามธรรมชาติของมุกค่ะ งาน setting เรียบๆไม่ฉูดฉาดนำมาใส่ได้บ่อยๆค่ะ หากไซส์แหวนไม่พอดีทางร้านมีบริการปรับไซส์แหวนนะคะ หากต้องการปรับไซส์เพิ่มไซส์ละ 400 บาท ลดขนาดแหวนให้ฟรีค่ะ ปรับไซส์เสร็จจะถ่ายหน้าตาสินค้าให้ชมก่อนจัดส่งค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ